เอาสวัสดีครับ วันนี้เอา เรื่องยางมาคุยนะครับ เรื่องยางเรื่องล้อไป เจอประสบการณ์ที่ คาดไม่ถึงนะครับ รถผมเป็นเวฟร้อยสิบไอนะครับคันนี้วิ่ง วันนั้นไปเดินอะไรนะครับ รถยางรั่วแต่ไม่รู้นะครับเพราะว่ารถมันมีอาการยางซึมอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขาไปไม่เป็นไรนะครับ ขากลับขี่มาตามทาง คล้ายๆอาการยางสาย ยางไม่ใช่ยาง แพงอะไรเลยนะคู่ละห้าร้อยเองผมซื้อมาใช้ เป็นปีอะ ยี่ห้อของฮัทนะเห็นไหม เนี่ย เอช ยู ที ฮัทนะรุ่น โปโล นะครับ เห็นไหม โปโล ห้าศูนย์สองนะครับมันจะเป็นคู่คู่กับยางหน้าเป็น ลายตรงด้านหลังมันเป็นลายลูกสองคล้ายๆยาง ลายคล้ายๆยางแบทแลก <coughs> ชุดนี้ผมซื้อมาประมาณห้าร้อย <coughs> ล้อแม็กล้อแม็กผมใช้เป็นของโซนิกนะครับหน้าหลัง วันนั้น บดมายี่สิบห้ากิโล นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะขอบ ล้อแม็กด้วย หรือ ยางด้วยนะแต่ถ้าปกติ ขี่ได้ สองสาม โล ยางมันก็จะหลุดขอบแล้วหรือด้วยหน้ากว้างของล้อแม็กที่ทำให้ยาง อ่ามันไม่หลุดขอบนะครับ ตอนนี้ล้อหลังของโซนิกเขาจะใช้หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับ ครับผมบดมายี่สิบห้ากิโลยางไม่หลุดขอบนะครับ ขี่มาเหมือนคล้ายๆรถไอ้ยางอ่อนครับแต่ด้วยผมนี่ไม่ไม่ได้ขี่เร็วด้วยนะ ขี่ประมาณห้าสิบหกสิบนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นรถเครื่องก็ยังมีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับรถมันเร่งไม่ค่อยออกนะครับ ก็บดมา นี่ดูเลยนะครับ อ่ามันมีรอยแตกรอยร้าวเป็นเรื่องธรรมดานะ เนี่ย สังเกต ยางใช้มาปีกว่าแล้วนะครับ ประมาณปีหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ยางแพงยางอะไรนะผมบดมายี่สิบห้ากิโลอ่ะ เนี่ยจะเห็น เนี่ยตรงนี้มันนั่งกับไอ้ขอบยางอ่ะว่าขอบล้อ อ่าผมบดยี่สิบห้ากิโลผมยังงงเลย ยางหนึ่ง ยางในผมไม่ขาดด้วย เออ ยางในไม่ขาดจุก จุกไม่ขาด อ่าโอ้ผมไม่ได้ถือมาผมทิ้งไว้ที่ทำงาน ยางในไม่ขาด จุกไม่ขาด เหมือนรถยางอ่อนแล้วพึ่งยางรั่วนะแต่ว่าผมบดมายี่สิบห้ากิโล ฮะ ถือว่าทนมากนะถ้าใคร สายแต่งรถอยากสายล้อแม็กนะลองดูนะ รถขอบยางขอบกว้างเนี่ย ผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็เกิดจากขอบนะ แล้วก็ด้วยยางถ้ามันยางมันดีอ่ะมันเกาะเขาเรียกอะไร มันเกาะขอบอ่ะมันไม่หลุดเลยนะครับยางในผมใช้เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ อ่า ตัวซองสีน้ำเงิน เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะครับ ใช้ดีมาก นะอ่า อ่ารถเวฟร้อยสิบไอสีน้ำเงินคันนี้แฟนผมใช้ คันนั้นอ่ะผมปะยางประมาณสักหกแผลอ่ะอ่าข้อนี้แหละข้อดีของยาง ไอ ซี ศูนย์ Honda เขาก็ใช้นะครับ อ่าติดรถมันจะเป็นของ ไอ ซี นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะสำหรับคนแต่งล้อแม็กนี่คือข้อดีนะครับ ทั้งล้อแม็กด้วยแล้วก็ยางด้วยเนี่ยนะครับ ถ้ายางมันไม่ดีเนี่ยมันก็หลุดขอบได้ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่งัดออก ถอดออกถอดเข้าง่ายนะยางตัวนี้ของฮัทเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจนะครับ ก็ ไปลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับอ่าถ้า อยาก ได้โช้คดีๆมีคุณภาพอ่าโอเคดีนะ ใช้ดี นะครับตัวนี้ก็ใช้มานานแล้ว จนจนกระป๋องเปลี่ยนสีอ่ะ นะฝั่งนู้นจะเป็นสีทองด้านในจะเป็นสีทองด้านนอกอ่ะโดนแดด กลายเป็นสีเงินนะครับถ้าโอเคดี อ่าอยาก สนับสนุน โช้คนะครับก็ขอบคุณมากเลยตอนนี้อ่า ใช้ดีมากตัวนี้น่าจะประมาณสี่ห้าปีแล้วสี่ สี่ปีเข้าปีที่สี่นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ ใส่รถหลายคันนะครับสุดท้ายก็กลับมาอยู่ที่ร้อยสิบไอเหมือนเดิม นะครับ อ่า เดี๋ยวทำอะไรอัปเดตยังไงเดี๋ยวจะเอามา มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะเอามาพูดคุยให้ฟังนะครับเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับคนที่อยากซ่อมเอง หรือพอมีประสบการณ์หรือเจอปัญหาแบบเดียวกันกับผมก็จะเป็น แนวทางในการแก้ไขนะครับเพื่อจะได้ไม่หลงทาง เดี๋ยวเจออะไรดีๆก็จะเอามาพูดคุยให้ฟังนะครับยังไงก็สวัสดีครับ